ครับไอ้ตอนนั้นไอ้ เดี๋ยวนะมันหรือว่าผิดหรือพี่จนวะ ลาสาวหนองคาย โอ้น้องคายแสนเสียดายต้องขออำลาจากก่อนหน้าเมืองหนองคายริมฝั่งแม่โขงสาวสวยแต่ใจไม่มั่นคงเหมือนน้ำโขงไหลลงซอกฝั่งสวนยาบุญน้อยเหลือเจ้าไม่เชื่อน้ำคำคนเมืองน้ำดำจนหรือไหลไม่ปรารถนาขออวยพรให้เจ้าสู่ประตูวิวาส่วนพี่กันน้ำตาอยู่ที่เมืองน้ำเปล่าข้าวมีหนามีตาได้พี่ไปดีเถิดน้องแก้วของยาพัน
นี่แก้วของ
แก้ว
อืม
แก้วแก้ว
เกี่ยว
เกี่ยว
ของบ่
ของ
ของ
เกี่ยวของบ่เออแต่ว่าแรกๆเขาฟังนี่มันฟังบ่ฮู้เรื่องเลยครับ
เกี่ยวของยาพาน
อ่า
อืมมัน
มีไอ้ไรหนาไรตานี่ไอ้ อันน่ะ เกี่ยวของยาพันบ้านไหลเหมือนเพิ่นเปิดรอละแฟนบ้านไหลแสนเพิ่นเปิดไฟเพื่อเจ้าลืมคนเศร้ากาฬสินธุ์น้ำเปล่าปวดเล่าเรือทีมาหนองคายเถื่อนี้สิเป็นขังสังลา
เออ
อันนี้เกี่ยวของเนี่ยมันมันสิ
มันต้องแกะเนาะ
คำใช่ครับแต่ก่อนแต่ก่อนมันมันบ่มีอัน
มันต้องแกะ
น้ำเปล่านี่แปลว่าหยังของผม
นี่ครับ
น้ำเปล่านี่
น้ำ
น้ำเปล่า
แม่แม่น้ำเปล่า
เออน้ำเปล่า
แม่น้ำเปล่า
อ่าแต่ว่าแต่ก่อนเขาออกเสียงมันนี่ออกมันนี่ออกเสียงนะแต่ก่อนนี่มันบ่ฮู้ครับแต่ว่า
แม่น้ำเปล่าเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์ แต่พอใหญ่เนียนเราสิล้ำสั่น
<coughs> อ่าลำแม่นพอแล้วลำ
เออ น้ำเปล่าเออ
ลำน้ำน้ำเราเลยร้องคำมันสิสั่นผมก็เลยคล้ายๆผมก็เลยติดนิสัยนำเลาน่ะ
อืม
ติด <coughs> เพราะว่าเอามันคือร้องมันคือลำสั่นแต่ไม่แต่ก่อนคือ
มันก็
ประมาณว่าเฮาฟังฟังเพิ่นร้องเฮาสิแบบว่าจังหวะบ่ว่าสิจังหวะบ่หยังสิมัน อยากให้มันคือเพิ่นจังซี้นะความหมายก็ว่า เพราะว่าแต่ก่อนเฮาบ่ฮู้เทคนิคการร้องอิหยังดอกมันก็ร้องแบบว่ามันคือเพิ่นมันแกะบ่ได้ <laughs> เราฟังแล้วบ่ฮู้เรื่อง พอดีนี่เพราะว่าอันหลังๆมามันมีนักร้องหลายคนมาร้องมาลำเสียอ๋อ
คอย
คำนี้แปลว่าจั่ง้ซี้
โอ อันนี้ว่าติ
แม่นครับ มันก็ง่ายขึ้นแล้วเนี่ยกดโทรศัพท์ก็เห็นเบิ่งในคอมจั่งซี้เราก็เบิ่งได้เนาะ ซุมื้อนี้มันก็เลยง่ายครับ
นัดมักเพลงใดที่สุดของพ่อ
เพลงของอ่าถ้าว่าเพลงของพ่อที่เฮ็ดให้ผมรู้ว่า <coughs> คนมักหลายๆก็ปากโกด ดังที่ว่าผม หัดลำก่อนแรกเลย
ก่อนอัดวังหันมันเถอะ
แม่นครับปากโกดใจคิดถึง
อืม
เพราะว่าเพลงนี้ไปไสนี่คันแม่น
อืม
ถ้าแม่นว่าสาธิตนี่ คนก็ต้องคิดถึงปากโกดใจคิดฮอดเนาะ
แม่นแม่น
แรกๆแต่ว่าเพลงเพลงดังๆเลาเพลงแรกไอ้ที่เลาร้องก็สิหยุดน้ำตาเถิดน้องเนาะชุดแรก
จ้ะ มันวางใดหยุดน้ำตาเถิดน้อง
เพียงครั้งเดียวที่เจอกัน เก็บไปฝันถึงเธออยู่เสมอเมตตาและสงสารเธอ ซื่อจนเซ่อจนน้ำตาตกใน
อื
ประมาณนี้ล่ะ
ม ทายาทพ่อนิดสาธิตทองจันทร์นะคะน้องสาธุทองจันทร์
มัน
อืม
จั่งใดก็เป็นกำลังแรงใจให้เด้อครับ
โอ้ยตอน
ฝากซับ
ฝากเป็นกำลังใจให้
คอตะไคร้
ฝากซับตะไคร้ดิ
น้อง นัดนะคะอนัทชัยทองศรีหรือสาธุทองจันทร์ลูกพ่อนิดสาธิตทองจันทร์ค่ะพี่น้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องนะคะโอ้ยตอนพญานิดคักๆเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดเด้อ
ฝากซับคอตะไคร้ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้น้ำแน่